มาแล้วการ
ต้องยังไง
ในผมล่ะ
ไม่เอามาต้องติดด้วยเหรอ
เอ้าติดสิเดี๋ยวดูก่อนนะเผื่อมี เอ้ามีจริงด้วย มาติดให้ทำงานอ่ะ เสร็จแล้วไปกัน
เพื่อนๆเราจะทำงานวิชาสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรกันดี มีใครอยากเสนอหัวข้ออะไรไหม
ภาวะโลกร้อนที่ส่งผลต่อสัตว์ป่าไหม
มีใครอยากเสนออะไรอีกไหม
หรือว่าเราจะลองทำเรื่องขยะในทะเลดู
เราว่าขยะพลาสติกในทะเลดีกว่าไหมมันจะได้ดูแคบลง
โอเคงั้นเรามาโหวตกันว่าจะเอาเรื่องไหน มีใครสนใจภาวะโลกร้อนที่ส่งผลกระทบต่อสัตว์ป่าไหม สองโหวตแล้วก็ขยะพลาสติกในทะเล สรุปว่าเราจะทำเรื่องนี้นะเรื่องขยะพลาสติกในทะเล งั้นเราขอแบ่งงานให้แต่ละคนเลยนะ แบมกับนายช่วยกันหาข้อมูล ส่วนเรากับการจะเอาข้อมูลที่ได้มาจะมาตรวจทานอีกที แล้วก็กิ๊กกับเบน ช่วยกันสรุปงานและส่งให้ข้าวทีข้าวทำสไลด์ให้ทีนะ ขอบคุณมากทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันชื่อนางสาว Kesinee Yoosakul วันนี้จะมานำเสนอหลักและทฤษฎีเกี่ยวกับการบริการค่ะ การบริการมีดังนี้นะคะ พฤติกรรม กิจกรรม การกระทำค่ะ เป็นบุคคล การบริการกระบวนการกิจกรรมที่ส่งมอบต่อผู้รู้ไปยังให้ผู้บริการค่ะ เช่นลูกค้า โดยตระหนักถึงความเข้าใจและความต้องการค่ะ ความคาดหวังของลูกค้า การบริการหมายถึงการกระทำและการปฏิบัติต่อสิ่งอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ การบริการมีลักษณะที่สำคัญคือการไม่มีตัวตนและไม่มีผลต่อความต้องการของการเป็นเจ้าของค่ะ อย่างไรก็ตาม จะมีระบบสินค้าและการบริการดังนี้ค่ะ 1. อาหารกระป๋องและไม้กวาดค่ะ แล้วก็จะมีคอมพิวเตอร์รถยนต์ จะมีภัตตาคาร โรงแรมสายการบิน แล้วก็ประกันภัยทนายความอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ลักษณะของการบริการที่แสดงแตกต่างจากสินค้าโดยทั่วไป ก็จะมีดังนี้ค่ะ เป็นการบริการแบบไม่มีตัวตน การบริการแบบแบ่งแยกไม่ได้ หรือการมีความหลากหลายค่ะ และไม่สามารถเก็บไว้ได้ การบริการสินค้ามักมาคู่กัน ในสินค้ามักมีความแฝงมาด้วยในการใช้บริการ ยิ่งธุรกิจบริการยิ่งพัฒนาขึ้น สัดส่วนรายได้ที่จำเป็นก็จะจัดอยู่ในการค่าบริการและเพิ่มมากขึ้นค่ะ ลักษณะการใช้ธุรกิจนะคะ จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของค่าสินค้า การซื้อสินค้าจากร้านขายของชำคอมพิวเตอร์ convenience store หรือการซื้อรถยนต์ต่างๆนานาค่ะ ก็จะจัดเป็นเปอร์เซ็นต์ของค่าบริการและค่าสินค้าดังนี้ค่ะ นิยามของคำว่าบริการ Smile หมายถึงการยิ้มแย้มและอาการเอาใจใส่ อีเวน ตอบสนองถึงความประสงค์จากลูกค้าด้วยรวดเร็วและประทับใจค่ะ ลักษณะการบริการบริการแบบสมัครใจทำไม่นิยมเสียไม่ได้ แสดงออกถึงการรักษาภาพพจน์ของผู้ให้บริการและการเสริมภาพพจน์ขององค์กรด้วยค่ะ ลูกค้าหมายถึงคือบุคคลหรือนิติบุคคลที่ซื้อสินค้าเราอย่างจริงจัง ผู้ซื้อหรือผู้ให้บริการสถานที่องค์กรใดๆนั้น ลูกค้าแบ่งออกเป็นสองประเภทคือลูกค้าภายในและลูกค้าภายนอกค่ะ คุณภาพคืออะไร คุณภาพของสินค้าคือความสอดคล้องของข้อกำหนด ความเหมาะสม คุณภาพของสินค้าการบริการ ความสอดคล้องต่อการบริการของผู้ใช้ และลูกค้าระดับความบริการในการบำบัดความต้องการของผู้ใช้และลูกค้า ความพึงพอใจของผู้ใช้และลูกค้าหลังจากได้รับบริการไปแล้วค่ะ ก็จะมีดังนี้ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของการบริการนะคะ ก็จะยกตัวอย่างเช่นธนาคารเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะ ก็จะเป็นความรวดเร็วในการตอบคำถามความถูกต้องต่างๆค่ะ ต่อไปก็จะเป็น ห้างสรรพสินค้าแผนกขายสินค้าค่ะ อันนี้ก็จะให้ความสะอาด ความประณีตค่ะ ความเรียบร้อยการจัดวางสินค้าใหม่ๆค่ะ การเปลี่ยนสินค้า อันนี้จะเป็นตัวอย่างสถานที่การบริการนะคะ เป็นปัจจัยและประเด็น ก็จะเป็นภัตตาคารอาหาร เช่น ความสะอาดการดูแลเอาใจใส่ของลูกค้า